3,000โอ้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 3,600โอ้งงโอ้ย big win big win Galactic Game Galactic Game Galactic เต็มเข้าโบนัสเข้าโบนัสด้วยแล้วแตกด้วยโอ้ยตกใจเดี๋ยวแป๊บนึง mega win mega win ครับ Galactic Game mega win และจบยังจบยังจบ5,000แล้ว5,000แล้วยังจบ super mega win เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีพแดนน้ำแข็งตอนนี้5,000
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดเลยคอมเมนต์ให้ด้วยครับกราบเลยครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่กับ Galactic Game และฝีปลาแดนน้ำแข็งแต่ก่อนเล่นเกมต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่า1บาทสามารถฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วสามารถร่วมสนุกไปด้วยกันได้เลยครับผม พิเศษครับสำหรับทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมคุณจะได้รับสิทธิพิเศษ2อย่าง 1 เข้ากลุ่มกิจกรรมครับในกลุ่มกิจกรรมมีของรางวัลให้มากมาย 2 สูตรสล็อตครับจากนี้ไปการเล่นสล็อตของคุณจะมีแนวทางในการเล่นแล้วครับผม ทั้ง2อย่างสามารถรับได้แบบฟรีๆโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆครับผมใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์เพื่อรับได้เลยครับผมมาเล่นเกมกันดีกว่าครับผม
คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เรียกว่า2เกมนี้เป็นเกมที่ผมชื่นชอบเรียกว่าที่สุดก็ได้ของค่าย PG แปลกไหมบางคนชอบสล็อตแปะ บางคนชอบ อะไรนะสมบัติผู้จิ๋วแต่ลุงชอบ2เกมนี้ Galactic Game และได้ข่าวมาว่าเกมใหม่ของค่าย PG มันจะเป็นทรงเดียวกันแบบนี้ ทำไมถึงชอบเหรอก็นี่ไงเข้าโบนัสแล้วอ๋อ หมุนทีเดียวเข้าโบนัส ไม่ชอบไปไหมครับทุกคน 1,600อิ่มแล้ว อ้าว free spin ไปแล้ว ได้มาทั้งหมดครับ 2,520 เรียกว่ามาเร็วและไปเร็วมาก โอ้โห สุดๆจริงๆ หมุนไปได้กี่ทีเข้าโบนัสขอดูหน่อย หมุนไปได้3ที หมุน3ทีเข้าโบนัส นี่คือชื่อคลิปของเราครับหมุน3ทีเข้าโบนัสนี่ มันดีตรงนี้แหละ ตืด ตืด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  ตืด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  ตืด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  เดวันนี้โชคดีครับต้องบอกว่า อาทิตย์ที่แล้ว เน็ตหลุดบ่อยมาก อาทิตย์นี้ยังไม่หลุดเลยดี ถือว่าดี แหม่ หนีไฟแดงน้ำแข็งนึกว่าจะเข้าซะแล้วยังไม่เข้า รอบนี้ นิ่งนานครับนิ่งนานมากครับ ต้องยอมรับเลยสำหรับการติเกมก็เข้าไปรอบเดียวเนาะ แล้วก็ยังไม่มีหวือหวาเลยสักรอบเลย โอ้ โหแตกพร้อมกันเลยเว้ย อ้าวหนีฝ่าแดนน้ำแข็งจะเข้าไหมเรียบร้อยหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าสู่โบนัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหสวยงามครับผม รออยู่นาน ยาวๆเด้อ1,800 1,800คูณ2 1,800คูณ2ก็คือ4 3 3,000โอ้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 3,600โอ้งงโอ้ย big win big win Galactic Game Galactic Game Galactic เต็มเข้าโบนัสเข้าโบนัสด้วยแล้วแตกด้วยโอ้ยตกใจเดี๋ยวแป๊บนึง mega win mega win ครับ Galactic Game mega win และจบยังจบยังจบ5,000แล้ว5,000แล้วยังจบ super mega win เดี๋ยวหนีฝ่าแดนน้ำแข็งตอนนี้5,000 super mega win 6,400 Galactic Game โอ้ยผมพูดมั่วผมลิ้นพันหมดแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากนี่อะไรครับเนี่ย โอ้โอ้ตกใจตื่นเต้น อ้าวจบเลย เรียบร้อยในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง จบเลยโอ้ยตื่นเต้นทำไม Galactic Game มาดูดีกว่าครับว่าได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะครับเยอะเลย มาลุ้น Galactic Game กันสักครู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับไปในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้อยู่ที่ Galactic Game ก่อนครับ อ้าวโดน rewrite ไป1อัน อ้าวโดน rewrite ไป2อัน โอเคยังอยู่ เอ้าโดน rewrite 3อันแล้วครับ และ เรียบร้อยครับผมหมดแล้ว และนี่คือรางวัลรวมครับอยู่ที่ 9,640 โอ้โหรอบนี้แจ๋วว่ะ กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเล่นต่อได้ไหมผมคิดว่าจะหยุดนะเพราะว่าอย่างที่บอกกับทุกคนตลอดครับว่าถ้าได้ต้องหยุดนะ ถ้า ได้แล้วไม่หยุดเนี่ยไม่ได้นะ ไม่งั้นเสียตลอดนะครับทุกคน การพนันอ่ะมันตรงนี้แหละได้เราเลิกคือคุณชนะแล้ว ก็ต้องจบนะ อันนี้เล่นให้ดูเฉยๆนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน เล่นให้ดูเป็นแนวทาง ไม่ชอบ ก็แค่ดูอ่ะก็แค่ดูอ่ะไม่รู้อ่ะลุงเป็นคนให้ดูเฉยๆก็อยากเล่นเกมนะครับพิเศษนะใต้คลิปมีไลน์อยู่เพิ่มเพื่อนมานะครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยสำคัญเลยเพิ่มเพื่อนใส่ใน ID ไลน์ทำให้เรียบร้อย ทักมา โอ้โห โอ้พระเจ้า ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนี่พูดยังไงวะและ ติดเกมเข้าโบนัสอีกแล้วโอ้โหวันนี้วันของเขาจริงๆครับ วันพิเศษจริงๆที่สุดของเขานะครับวันนี้ ยอมเลย โอ้โหสวยมากครับ เอาหมดแล้วมั้ง ไม่เยอะไม่เยอะต้องเรียกว่าไม่เยอะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมเบามากรอบนี้เบาครับเบาเบาพอดูแต่เข้าไป3รอบแล้วนะ หมุน50ครั้งทุกคนเข้าโบนัสไป 3-4 รอบแล้วเฉพาะการเล่นติดเกมอะ แล้วเข้าแต่3นาทีแรก คุณพระ ลูกคุณหมื่นหรือว่าขุนแผน เชียงเอ้ยชาเอ้ย อ่ะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันการเล่นติดเกมแล้วก็มีพระแดนน้ำแข็งผมจะเล่นจนกว่าทุกคนจะรู้สึกว่า2เกมนี้แม่งพิเศษจริงๆโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ